สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันครั้งแรกนะคะ คุณครูชื่อคุณครูสุชาดานาคาค่ะ เรามาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้นะคะ ทบทวนเรื่องการเกิดหิน ประเภทของหิน วัฏจักรของหิน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เครือโรงเรียนมารีวิทย์ค่ะ
เรามาเรียนรู้การเกิดหินกันเลยค่ะ หินเกิดจากแร่หลายชนิดที่แข็งตัวและรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ มีองค์ประกอบของแร่ธาตุ ขนาด ผิวสัมผัส และสีสันที่แตกต่างกันออกไป หินบางก้อนก็จะมีลวดลายเป็นแถบๆ หรือบางก้อนเป็นลายดอกนั่นเองค่ะ นักธรณีวิทยาได้แบ่งประเภทของหินตามลักษณะการเกิดดังนี้ค่ะ ประเภทที่หนึ่ง หินอัคนี ประเภทที่สอง หินตะกอนหรือหินชั้นค่ะ ประเภทที่สาม หินแปร หินอัคนีนะคะ หินอัคนีสามารถแบ่งออกได้สองประเภท ได้แก่ หินอัคนีแทรกซ้อนกับหินอัคนีพุ ซึ่งมีกระบวนการเกิดดังนี้ค่ะ หินอัคนีแทรกซ้อนนะคะ เกิดจากแมกมาดันตัวขึ้นมาบริเวณใต้เปลือกโลกที่มีอุณหภูมิต่ำ โดยแมกมานะคะจะค่อยเย็นตัวลงอย่างช้าๆ และตกผลึกจนกลายเป็นหินอัคนีแทรกซ้อนนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หินแกรนิต หินไดออไรต์ และหินแกบโบรค่ะ สองนะคะ หินอัคนีพุ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหินภูเขาไฟ เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟทำให้แมกมาพุ่งขึ้นมาบริเวณผิวโลก หรือที่เราเรียกว่าลาวานั่นเองค่ะ และเมื่อลาวานะคะเกิดการเย็นตัวและตกผลึกก็จะกลายเป็นหินอัคนีพุนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หินพัมมิส หินไลโอไลท์ หินออบซิเดียนค่ะ หินตะกอนหรือหินชั้น เป็นหินที่เกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ ตะกอนต่างๆ หรือเกิดจากการสึกกร่อนผุพังของหินชนิดอื่นๆนั่นเองค่ะ และเมื่อเป็นระยะเวลานานก็จะกลายเป็นหินใหม่นั่นเอง บางครั้งนะคะ พบร่องรอยของซากพืชซากสัตว์โบราณ หรือที่เราเรียกว่าซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลค่ะ นักธรณีวิทยาได้จำแนกหินตะกอนตามลักษณะการเกิดแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะ หนึ่ง หินตะกอนอนุภาค เกิดจากหินเกิดการผุพัง และเมื่อเกิดการทับถม จะทำให้อนุภาคของหินมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หินกรวดมน หินทราย หินดินดาน ประเภทที่สองนะคะ คือหินตะกอนเคมี เกิดจากปฏิกิริยาเคมี โดยมีน้ำเป็นตัวทำละลาย ทำให้แร่เกิดการละลายมากยิ่งขึ้น และตกตะกอนทับถมสะสมกันกลายเป็นหินตะกอนเคมีนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หินปูน หินเซิร์ช และหินตะกอนประเภทที่สามนะคะ ได้แก่หินตะกอนอินทรีย์ค่ะ เกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ที่ยังไม่เน่าเปื่อยนะคะ มีสภาพออกซิเจนต่ำ ทำให้เกิดความดันภายในชั้นหิน จึงเกิดเป็นถ่านหินนั่นเองค่ะ หินแปร เกิดจากการแปรสภาพของหินอัคนี หินตะกอนหรือหินแปร เพราะได้รับความร้อน ความดันภายในโลก และการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก ซึ่งมีกระบวนการทางเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ หนึ่ง หินแปรริ้วขนาน ลักษณะของแร่ที่อยู่ภายในเนื้อหิน มีการเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ เป็นริ้วรอย ขนานไปตามแนวหิน เช่น หินชนวนหรือหินกาบ หินไนท์ ดินชีต สอง หินแปรไม่เป็นริ้วขนาน ลักษณะของเนื้อหินที่ไม่มีการจัดเรียงตัวกันของอนุภาคของแร่นั่นเองค่ะ เพราะว่าขนาดของแร่มีขนาดใกล้เคียงกัน จึงสามารถยึดติดกันได้แน่น มักพบในหินที่ประกอบไปด้วยแร่เพียงชนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หินคอร์ไซต์ หินอ่อน ต่อมานะคะ เรามาทบทวนวัฏจักรของหินกันค่ะ เริ่มต้นจากแมกมาหรือหินหนืด เย็นตัวและตกผลึกกลายเป็นหินอัคนี และเมื่อหินอัคนีหลอมละลายจะกลับกลายเป็นแมกมา หินอัคนีผุพังสึกกร่อนจะกลายเป็นเศษหินเศษตะกอน และเมื่อหินอัคนีได้รับความร้อนและความดันจะกลายเป็นหินแปรค่ะ เมื่อตะกอนนะคะ เกิดการทับถมเชื่อมประสานจะกลายเป็นหินตะกอนหรือหินชัน และเมื่อหินตะกอนหรือหินชันผุพังสึกกร่อนจะกลายเป็นเศษหินเศษตะกอน และเมื่อได้รับความร้อนและความกดดันจะกลายเป็นหินแปรค่ะ หินแปรผุพังสึกกร่อนจะกลายเป็นเศษหินเศษตะกอน และเมื่อหินแปรหลอมละลายจะกลายเป็นแมกมาค่ะ เรามารู้จักประโยชน์ของหินและแร่กันดีกว่าค่ะ นำหินทรายมาทำหินลับมีด นำหินแกรนิตมาเป็นวัสดุก่อสร้าง นำหินอ่อนมาใช้สร้างอาคาร นำแร่ควอตซ์มาทำกระจก นำแร่ฟลูออไรด์มาเป็นส่วนผสมในยาสีฟัน นำแร่ทองคำมาทำเครื่องประดับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนเนื้อหา และนักเรียนจะมีความแม่นยำในบทเรียนมากขึ้น สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ